นะครับผม
สวัสดีใคร
เดินทางนะครับผม
สวัสดีใคร
สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนนะครับ รายการของเราก็มาพูดกันสักนิดนึงนะ ผมไม่ได้ไลฟ์สด 2 วันแล้วนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับผมนะ ก็สถานการณ์เรื่องของการ เรื่องชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานะครับ ก็รบกันมา 2 วันเนาะ ก็ดูแล้วก็น่าสงสารประชาชนทั้งสองประเทศนะครับผมนะ ตามอยู่ชายแดน ตะเข็บชายแดนต่างๆ เป็นเกือบ 80 กิโล 60 กิโลก็ต้องขนย้ายกันนะครับ เพื่อนผมก็อยู่ศรีสะเกษนะครับ ก็ลำบากหน่อยนะ ก็มีบ่นนะครับ บ่นนะ ในเรื่องของน้ำนะครับ น้ำ อาหาร เครื่องดื่มต่างๆนะครับ นะ ก็ภาครัฐก็ต้องช่วยกันนะครับนะ ตอนนี้ก็กระตุ้นภาครัฐให้เร่งการทำงานนะครับ ในเรื่องของประชาชนนะครับ ยากลำบากนะครับ เรื่องของนี่แหละครับ ยากันยุงกันยิงเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับผมนะ ต้องช่วยกันนะครับ อินฟลูต่างๆนะครับผมช่วยไปจัดการนะครับนะ ทำเรื่องของการรับบริจาคนะครับผมช่วยกันไปนะครับ นะครับผมนะ ก็เหตุการณ์วันนี้วันที่ 2นะครับผมก็ดูแลสถานการณ์นะครับ ก็รู้สึกว่าเขมรนะครับกัมพูชาก็จะมีอาวุธอะไรไม่ทราบนะ ก็ยิงระยะไกลได้นะครับนะ ก็ดูกันไปครับว่ามันจะเหตุการณ์ทางนี้มันจะจบลงตรงไหนนะครับ แต่นายกท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ บอกว่าไม่เจรจานะครับ เราจะไม่เจรจาว่าไปนั่นนะครับผมนะว่าไปนั่นตอนนี้ก็ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังไม่ได้ออกมาเต้นแรงเต้นกาอะไรนะครับนะแกก็ยังไม่รู้ทำอะไรอยู่นะครับนะสถานการณ์นี้นะครับก็ F16 ก็ไปบอมนะครับนะบอมแถวปราสาทตาควายนะครับปราสาทตาควายนะครับ ก็เห็นบอกว่าวันนี้ไป40กว่ารายนะครับไป40กว่ารายนะครับผมนะทหารเขมรนะครับทหารเขมรนะตายไป40กว่ารายนะครับ การ มาต่อสู้กันนะครับนะมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ดีครับนะเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ทำยังไงได้ในเมื่อผู้นำเขมร พูดจาไม่ไพเราะนะครับนะ ปัญหามันเกิดนี่แหละครับนะ สิ่งที่สำคัญผมวิเคราะห์ดูแล้วนะครับจากสแกมเมอร์ จากบุคคลที่ไปเกี่ยวข้องกับ ฮุนเซนนะครับอดีต นายกฮุนเซน นะ หรือผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับผม นะตรงนี้ท่านก็ รู้สึกว่าไป มีมิติสัมพันธ์กับ อะไรนะเบนสมิธอะไรเนี่ยแหละครับนะ แล้วก็ตั้งเป็น คณะ รัฐมนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็น ของ
มีส้มตำไก่ย่างกินข้าวเที่ยงไปกี่โมง
ไม่กินข้าวเที่ยง ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ตอนเย็นกินเปล่า
ก๊กองก๊กอ่านอะไรนะครับผมจำไม่ได้ชื่อมันอ่านยากนะครับนะ ก็เป็นคณะรัฐมนตรีไม่ทานข้าวเที่ยงกับทานข้าวเย็นเลย นะครับ นะครับ ก็ ทางกัมพูชานะครับนะ มันเกี่ยวกับสแกมเมอร์นะครับสแกมเมอร์ปัญหามันเกิดจากตรงนี้
ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินเหรอ ข้าวเช้า
มันเกิดปัญหากินแล้ว นะ
เช้าแล้วก็เย็นฮะโอเค
ครับผมสวัสดีครับนะครับ นั่นแหละครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับสแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาตินะครับนะยุโรปอเมริกานะครับไม่ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับตรงนี้ก็เกิดปัญหาในลักษณะตรงนี้นะครับ นะเราจะต้องเข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับผู้นำของกัมพูชาและไทยนะครับ ว่ามีไปส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของกรรมไหมนะครับ แล้วสื่อนะครับของไทย ระวัง กล้าเปิดเผยไหมนะครับนะ เรื่องประเด็นนี้นะครับประชาชนรู้กันมากมายก่ายกองนะครับผมนะ รู้จนมากมายและก่ายกองด้วยนะครับฉะนั้นนะ บทบาทของนักการเมืองไทยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับนะ ยุคนี้มันก็ รู้สึกนะครับเหมือนกับ รัฐล้มเหลวนะครับรัฐล้มเหลว นะครับ ในเมื่อ ภาคของข้าราชการไทย แล้วก็ภาคของนักการเมืองนะครับไปยุ่งเกี่ยวหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นอาชญากรรมตรงนี้แหละนะ เขาจึงเรียกว่ารัฐล้มเหลวนะครับนะตรงนี้ ไทยนะครับเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เรา จะ มีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับนะตอนนี้ปัญหาในเรื่องของรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับของต่างประเทศนะครับ นะก็ อย่างที่เห็นกันนั่นแหละครับผมนะ ว่า มีส่วนเกี่ยวข้อง ในด้านอาชญากรรมไหม นะครับ ใครมีนอมินีนู่นนี่นั่นนะครับนะ สื่อต่างชาติก็ลงนะครับ คุณก็ไปหาคนดูข้อมูลเองนะครับ ตรงนี้นะครับไปดูข้อมูลเองนะครับ เราก็เรียนรู้จาก ตัวเองนะครับ ไปค้นหาข้อมูลนะครับนะศึกษาเรียนรู้นะครับนะก็จะได้เห็น นะตอนนี้สื่อไทยก็ ไม่ค่อยขยันนะครับ สมัยก่อนหรือสมัยนายกอุ๊งอิ๊งก็โหลงกันเหลือเกินนะ เก่านู่นนี่นะ เป็นพ่อครอบครัวสองของครอบครัวนะครับ แล้วมันมาพิสูจน์กันแล้วว่ามันปัญหานะครับ ในตัวปัญหามันเกิดจากนั่นแหละครับ นะ อาชญากรรมสแกมเมอร์นะครับ การที่ รัฐบาลจะเข้ามาแล้วไปปราบปรามสแกมเมอร์ นะครับสแกมเมอร์พวกนี้พวกอาชญากรรมพวกนี้นะครับ สามารถแทรกซึมเข้ามานะครับ เข้ามากับ หน่วยส่วนราชการ กับหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับนะ อันนี้เรายังจะ เชื่อถือนะครับ เราเป็นประชาชนเราจะเชื่อถือ กับ กลุ่ม บุคคลชั้นนำนี้ได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้ผมก็มาเป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ นะเห็นว่าวันที่ 16 นะครับ ได้ยินข่าวว่า จะมีการยุบสภา มันจะจริงขนาดไหนครับ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะครับผมนะ ประเด็นนี้นะครับ มีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่หาเสียงกันนะครับ พี่น้องนะครับนะ ถ้ารัฐเรานะครับ ไม่สามารถที่จะ ต่อสู้กับ เรื่องของ อาชญากรรมนะครับ ผู้เขาเรียกว่าผู้มีอิทธิพลต่างๆได้ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นรัฐที่ล้มเหลวนะครับ เงินที่จะต้องมาแจกมาให้กับประชาชนนะครับ มาจากไหนนะครับนะมาจากสแกมเมอร์ มาจาก บ่อนการพนัน นะครับ คาสิโนนะครับ ผมวิเคราะห์เลยนะครับฮุนเซนตอนนี้ไม่มีที่จะไปแล้ว จึงใช้กฎนี้นะครับสแกมเมอร์เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าอเมริกันนะครับ อเมริกัน ไม่ว่าประเทศจีนนะครับ เขาก็ ต้องการที่จะทำลายนะครับ ไม่ให้วงจรอุบาทนี้ มันเกิดขึ้นกับ ประชาชนของตัวเองนะครับ เพราะว่าถูกหลอกนะครับนะ ถูกหลอกนะครับ เข้ามานะครับ ตามชายแดนต่างๆ ผ่านด่านของประเทศไทย นะครับ ตรงนี้แหละนะก็ไป ที่เขมรหรือกัมพูชานะครับ นะข่มขู่ นะ ให้ หลอกลวงนะครับผม ปัญหามันเกิดขึ้นนะครับ เงินตรงนี้มาฟอกนะครับมาฟอกโดยการที่มาซื้อบริษัทนะครับ บริษัทนะครับมาลงทุน ยกตัวอย่างเช่นนะครับบางจากนะครับผมบางจาก นะ มาซื้อหุ้นของอะไรอ่ะ ซื้อหุ้นของบางจากนะครับ นะครับการตรวจสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นปปง.นะครับ บุคคลดังกล่าวนะครับสแกมเมอร์ผู้มีอิทธิพลต่างๆนะครับตรงนี้ ก็แทรกซึมนะครับเข้าไป รู้จักกันนะครับรู้จักกันกับหน่วยงานหรือองค์กร อิสระองค์กรที่ มีอำนาจต่างๆชี้เป็นชี้ตายให้กับประชาชน แต่องค์กรเหล่านี้นะครับนะเราก็ขาดความน่าเชื่อถือไปแล้วนะครับ ดังที่เห็นกันนะครับว่า มัน รู้จักกันได้ยังไงมานั่งโต๊ะ อยู่ทำความรู้จักกัน และเป็นงานแต่งงานนู่นงานนี่นะครับผมนะเห็นกันอย่างชัดเจน ฉะนั้นพี่น้องจงสรุปนะครับผมนะ ในการเลือกตั้งคราวหน้า ถ้าเงินสแกมเมอร์แจก 3,000 นะครับผมนะแจก 3,000 เอาไหมครับเอานะครับเอาแต่เราไม่เลือกนะครับเราเลือกพรรคที่มีอุดมการณ์นะครับนะมีอุดมการณ์นะ เราต้องต่อสู้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมนะ ต้องต่อสู้ นะตอนนี้ข้อมูลต่างๆนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับนะเราก็ไปเก็บข้อมูลอ่านข้อมูลจาก Twitter จาก X นะครับนะจาก X Facebook หรือสื่อต่างประเทศนะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็น BBC นะครับ CNN นะครับตรงนี้ก็ ไปหาข้อมูลนะครับ ตรงนี้ท่านไปก๊อปมานะครับก๊อปมาเป็นแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ การเคลื่อนไหวของสื่อต่างประเทศ เขา พูดว่าอย่างไรนะครับผมนะ แล้วมาเทียบเคียงกับสื่อไทยนะครับนะสื่อไทยก็เหมือนที่บอกนะครับ โดนซื้อตัวซื้ออะไรไปแบบนี้นะครับนะ นะครับ ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ นะครับผม นะ แล้วประชาชนจะอยู่อย่างไร นะครับประชาชนจะอยู่อย่างไรนะจึงเกิดปัญหาในการ สู้รบนะครับ เอาเรื่องของสงครามมาเป็นข้อต่อรองกันนะครับผมนะ ตอนนี้ก็คือว่าสงครามเสร็จตอนนี้ครับนะ กัมพูชาผมท่านคิดเหมือนผมไหมว่าตอนนี้เงินจะไม่มีแล้วนะครับนะ ทำไมไม่มีครับไม่มีส่วยครับผม ส่วยสแกมเมอร์นะครับตึกราอารามนะครับ ตึกต่างๆนะครับ โดนสอยร่วงไปแล้วนะครับนะ โดนสอยร่วงนะก็เห็นวันนี้มีภาพนะครับภาพ ที่ ว่า F16 เข้าไปบอมนะครับ แล้วมีการเคลื่อนย้าย คนออกด้วยครับ นะครับ สงครามนะครับยังไปเล่น กันอยู่นะ ยังไปอะไรกันผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ผมนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับนะ <chuckles> ไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้ทราบข่าว พอมาเจอนะครับว่าอ้าว ก็ไปแจ้งนะครับรีบ พากันออกจากนะครับบ่อนคาสิโนต่างๆนะครับผมนะ ฉะนั้นนะครับ ทหารนะครับ ทำงานตรงไปตรงมาเลยนะครับ ขอสนับสนุนนะครับ บอมให้เกลี้ยงเลยครับ บอมให้หมดครับนะบ่อนการพนันคาสิโน ไม่ว่าจะฝั่งเมียวดี พม่านะครับชเวโกโกเคเคปาร์คนะครับโดนบอมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ในเมื่อ พวก อาชญากรรมพวกนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ฮุนเซนนะครับฮุนเซน จะเอาเงินมาจากไหน ตรงนี้วิเคราะห์ดูให้ดีนะครับ ตอนนี้ฮุนเซนเข้าตาจนนะครับผมนะ แล้วก็ผมก็นะอึดอัดเหมือนกันนะครับ รัฐบาลเราก็ไม่รู้ว่าไปรู้จักกับเขาได้ยังไงนะครับ มันเป็นเสียวๆสันหลังนะครับ ว่าเราจะโดนบอยคอต โดนยึดทรัพย์สิน ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับนะอย่าง บินสมิธสมมติอะไรเนี่ยนะครับ ก็โดนยึดไปแล้วนะครับนะแต่ว่า นะครับภายใน30วันนะครับผม30วันตรงนี้แหละครับ ก็คือ ถ้าเขานำอะไรมาพิสูจน์ได้ ก็ต้องคืนทรัพย์สินให้เขานะครับ ร่วม90วันนะครับผมนะ เรายังไม่ได้ออกหมายจับนะครับ อย่าเพิ่งไปดีใจนะครับผมนะออกหมายจับต้องดำเนินคดีหาข้อมูลต่างๆ
เอาลงไปซื้อนั้น ซื้อข้าวเหนียวเพิ่มเอาข้าวเหนียวกี่ห่อกินกี่ห่อ
นะครับผม 2ห่อ นะครับผม
ไม่เก่งมันซื้อแล้ว
นะ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ21คนนะครับ ขอขอบคุณมากๆขอบใจมากๆนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กันนะครับ ผมก็เดินทางอยู่นะครับ ก็ มาไลฟ์กันเนาะก็ไม่ได้ไลฟ์2วันนะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมานะครับว่า
วันนี้ร้านนิยมแสงคาเฟ่
มันเป็นยังไงครับผม นะครับผมนะเรา
กินกุ้ง
ก็ อย่าเชื่อนะครับ ไม่ว่าไปเป็นอินฟูอย่างผมนะครับ
ขอเงินดิ ขอเงินโอ
นะ
200
หรือใครก็แล้วแต่เราก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปเจาะข้อมูลมา แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ ฝากข้อมูลด้วยนะครับ ผมมีอะไรก็มาเล่ามา จอยกันนะครับ เราจะได้ตาสว่างนะครับ ตาสว่างด้วยกันนะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ไลฟ์มา29นาทีนะครับผม31นาทีแล้วนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ เข้ามานะครับ เดี๋ยวมีโอกาสไลฟ์สด นะครับ ผมตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้มานอนนะครับกับลูกสาวนะครับ นะ
พระราชวังคฤหาสน์
คฤหาสน์ครับผม
ส่องไป อย่างเงี้ย
ลูกสาวหน้าตาสวย เก่ง สอบปริญญาโทได้ ผมก็ดีใจ
ของที่ไหนจ๊ะ ปริญญาโทของที่ไหน
ของจุฬาครับนะ
อืม
เขาก็ อยากเรียนจุฬาอยากเรียนธรรมศาสตร์ก็ติดหมดแหล้วครับ แต่ก็ให้เรียนพยาบาลเนาะ เออ ก็คุณแม่ก็เสียไปนานแล้ว พ่อก็ยังเป็นหนุ่มเป็นโสดอยู่ นะครับ นะ ก็ให้กำลังใจครับผม นะครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้เก่งมันออก
เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวช่วง
พรุ่งนี้ไอ้เก่งมันออกถอยรถ
นะครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับ นะ มาถึงบ้านแล้ว นะครับ
ดูไอ้น้ำตกดิ ดีขึ้นไหม
สุดยอดเลย ครับ ครับผมสวัสดีครับ